INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนะครับผมกับรายการที่จะพานะครับน้องๆผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปรู้จักกับของเล่นต่างๆนะครับผมที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมหรือโมเดลต่างๆนะครับผมและแน่นอนเช่นเคยครับผมกับวันนี้เลยกับการรีวิว cardfight แวนการ์ดนะครับผม ในชุด VGT VT02-2 กล่องสีส้มนั่นเองนะครับผมโดยวันนี้พี่ชินก็ขอรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ โดยนะครับผมในกล่องสีส้มนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 clan ด้วยกันนะครับผมก็พี่ชินได้ทำการนะครับผมไล่รีวิวไปทั้งหมด 4 clan แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็จะเป็น clan สุดท้ายของกล่องนี้แล้วนะครับผมนั่นก็คือ clan Great Nature นะครับผม clan น้องใหม่มาแรงนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าในเมื่อเป็น clan น้องใหม่มาแรงนะครับผมก็ต้องเป็นมาแรงคล้ายๆกับเมกาโคโลนี่ไม่ใช่แมลงมาแรงนะครับผมจะเล่นมุกทำไมเนี่ยสำหรับนะครับผม clan นี้ก็จะเป็น clan แนว theme deck ของเขาก่อนละกันนะครับผมก็จะเป็นแนวสัตว์ต่างๆมันจะเป็นหมีแพนด้าลิงอูรังอูตังกระต่ายนะครับผมเสือช้างม้าแมวอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าสัตว์ต่างๆพวกนี้ก็จะมีความสามารถของจุดเด่นของเขาโดยจุดเด่นของ deck นี้ก็คือเน้น การเพิ่มพลังให้กับ rear guard ของเรานะครับผมแต่พอเพิ่มเสร็จแล้วพอจบ turn ก็จะตายนั่นเองอ้าวแล้วมันดียังไงอะเพิ่มพลังเสร็จแล้วก็ตายเนี่ยนะไม่เป็นไรครับผมเพราะว่า clan นี้ก็จะมี unit อื่นๆที่ support การตายก็คือพอตายปุ๊บได้จั่ว ถ้าเกิด unit นี้ตายเนี่ยจะเพิ่มได้จั่วได้อะไรก็ว่าไปอีกแต่ว่าเพียงแต่ว่าในชุดนี้เนี่ยจะยังไม่ออกมาแค่นั้นเองนะครับผมงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่า clan Great Nature ในชุดนี้ทั้ง4ใบมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคมาดูกันเลยงั้นเริ่มที่เกรด0เหมือนเช่นเคยนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยครับผมกับหนูอัจฉริยะนะครับผม หนูอัจฉริยะก็คือเป็นคำบอกนะผมว่าเราเป็นคนอัจฉริยะนั่นเองหนูอัจฉริยะค่ะหนูเก่งหนูเก่งไม่ใช่นะครับผมหนูอัจฉริยะหนูนี่ก็คือหนูจริงๆนะครับเป็นเมาส์เป็นแรดอะไรพวกนี้เลยนะครับผมมาดูความสามารถของเขากันบ้างดีกว่าเกรด0พลังโจมตี 4,000 นะครับผมพลังป้องกัน 10,000 อาจจะน้อยไปสักนิดนึงสำหรับมาตรฐานเกรด0แต่พอเขามีเอฟเฟกต์ไงครับเอฟเฟกต์ประเภท Active เกิดที่ rear guard เท่านั้นนะครับผมเกิดที่ rear guard คือช่องข้างๆนี้เท่านั้นนะครับ จ่ายค่า cost เป็น rest unit นี้ก็คือการเอียงเขานั่นเอง ซึ่งการที่เอียงนั้นหมายความว่าใน turn นี้เขาจะไม่สามารถโจมตีหรือต่อ boost ให้ใครได้แล้วนะครับผมก็ต้องให้เข้าใจไว้ด้วย เมื่อ rest unit นี้เลือก rear guard clan เกรทเนเจอร์ของเรา1ใบ unit นั้นพลังโจมตีบวก 4,000 จนจบ turn แต่เมื่อเข้าสู่ช่วง end phase คือตอนเราบอกผ่านปุ๊บ retire unit นั้นทันที ก็คือบอกผ่านปุ๊บตายเลยนั่นเองนะครับผมอ้าวแล้วมันดียังไงล่ะ ก็ไม่เป็นไรครับผมพี่ชินบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์ประเภทที่ว่าพอ unit ที่ถูกบวกพลังตายปุ๊บได้จั่วบ้าง ได้อะไรบ้างนั่นเองครับผมคือมันจะไม่เสียประโยชน์แน่นอนจ้า สมมุติเดี๋ยวฉันให้ดูแล้วกันนะครับผมสมมติพี่ชินมีอย่างนี้ก่อนละกันนะมี rear guard ตัวหนึ่งใช้เอฟเฟกต์คุณหนูอัจฉริยะบวกให้ 4,000 นั่นเองครับผมก็บวก 4,000 ไปแล้วที่เหลือจะโจมตีจะอะไรก็ได้แล้วแต่เลย พอบอกผ่านก็จะถูกนำลง drop zone นั่นเองนะครับผมไม่เป็นไร โอเค นี่คือความสามารถในการเร่งพลังนั่นเองครับผม ซึ่งเร่งง่ายมากๆ ไม่ต้องจ่ายค่า cost เป็นอะไรเลย จ่ายแค่เป็น rest unit นี้เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆทุก turn ถ้าเกิดเรามีความสามารถในการวน unit กลับมาใหม่หรือเร่งจั่วใหม่แล้วก็ลง boost ใหม่เรื่อยๆนั่นเองครับผม เพราะว่ามันไม่กิน counter blast หรือ soul blast เลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆกับหนูอัจฉริยะจ้า มาดู unit เกรด1บ้างดีกว่านะครับผมกับเจ้านี้เลย Silver Wolf นะครับผมก็เป็น unit มาตรฐานที่ทุก clan จะต้องมีคือเกรด1พลังโจมตี 8,000 ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมพลังป้องกันก็ 5,000 เช่นเดียวกัน ซึ่ง unit ตัวนี้นั้นก็โอ้โหดูหน้าตาดีมากครับผมเป็น Silver Wolf เป็นคุณซุนอาหมาป่าสีน้ำเงินนะครับผมจะบอกสุนัขป่าก็ยังไงดีเอาเป็นหมาป่าแล้วกันเข้าใจง่ายกว่านะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมว่าไม่มีเอฟเฟกต์ครับ จบครับนะ เราที่พี่ชินจะพูดทำไมให้มากมาย ก็แหมมันเป็น unit ที่ทุก clan ต้องมี มาดู unit ตัวต่อมาบ้างดีกว่านะครับผม ตัวต่อมากลัวตัวต่อพึ่งได้ไหมโอ้ยอะไรเนี่ยพี่ชิน พอดี clan นี้มันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์มากครับผม มันมีตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์ถึง 2 ตัวเลยทีเดียว พี่ชินเลยพยายามจะต่อความยาวสาวความยืดนะครับผม กับ unit ใบที่2ไอ้ใบที่ 3 และเกรด 2 นะครับผม กับเจ้านี่เลย Geograph Giant นะครับผม พลังโจมตี 10,000 พลังป้องกัน 5,000 ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็น unit มาตรฐานอีกตัวหนึ่งที่ทุก clan จะต้องมีนะครับผม ซึ่ง Geograph Giant นั้นเป็น unit ที่เด่นมากๆนะครับผม เพราะความน่ารักของเขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณหมีแพนด้านะครับผมกอดลูกโลกนะครับผมมาเขียนขีดเขียนเล่นนะครับผมหาข้อมูลหรือวิจัยต่างๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆจริงๆนะครับผมความสัมพันธ์ของเขานั้นอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามกรี๊ดสลบไม่กล้าโจมตีนะครับผมหรือว่าเราโจมตีไปแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าป้องกันนั่นเอง ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้งครับ เป็น unit นี่พลังโจมตีมาตรฐานนั่นเอง ทุก clan จะต้องมีเหมือนกับรอยัลก็ต้องมีกาลาตินแบบนี้นะครับผมทุก clan ก็จะต้องมีนั่นเอง ก็เป็นตัวมาตรฐานที่ทุกคนนิยมใส่ใน deck กัน เรียบร้อยครับผมกับ Geograph Giant นั่นเองนะครับผม มาดู unit เกรด 3 ใบสุดท้ายนะครับผมกับเจ้านี้เลย นักวิทยาศาสตร์มังกี้ลัวนะครับผมถ้าเกิดทุกคนดูก็จะรู้เลยว่าเป็นลิงนักวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับผมเพราะ clan นี้เนี่ยถึงจะเป็นพวกสัตว์ป่าก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดสังเกตให้ดีก็โอ้โหเป็นสัตว์ป่าจริงแต่มีความรู้ความสามารถมากไม่ว่าจะเป็นหนูอัจฉริยะบ้างนะครับผมหรือว่านักวิทยาศาสตร์นั่นเองก็เรียกได้ว่าน่าดูจริงๆนะครับผมกับ clan นี้มาดูพลังก่อนดีกว่าพลังโจมตี 10,000 นะครับผมตามปกติของเกรด 3 ความสามารถประเภท Active นะครับผมคือใช้ในช่วง Main Phase ได้เท่านั้นเกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมจ่ายค่า cost เป็น counter blast 2ใบมีระบุไว้ชัดเจนตรงนี้นะครับผมมันก็คือคว่ำ2ใบนั่นเอง เลือก rear guard clan Great Nature ของเรา1ใบ unit นั้นพลังบวก 4,000 จนจบ turn เมื่อเข้าสู่ช่วง end phase ของ turn นี้ก็ retire unit นั้นคือความสามารถจะเหมือนกับ คุณหนูอัจฉริยะเลยนั่นเองนะครับผมเหมือนกันเปี๊ยบเลยเดี๋ยวใช้ให้ดูดีกว่า สมมติพี่ชินมี Geograph Giant อยู่แล้วกันนะครับผมก็แล้วก็อยู่อย่างนี้ใช้เฟกของ Monkey Lure ครับผมพี่ชินก็ทำการ Counter Blast 2 แล้วก็เลือก unit 1ตัวใช่ไหมครับ clan นี้ก็คือ clan Great Nature Geograph Giant นั่นเองก็จะบวก 4,000 จนจบ turn นั่นเองครับผมเน้นนะครับว่าจนจบ turn ไม่ใช่จนจบการต่อสู้คือถ้าเกิดตีไปแล้วมีโอกาส stand ขึ้นมาก็จะตีซ้ำๆได้อีกนะครับผมพลังบวก 4,000 ยังไม่หายไปแต่พอจบ turn ปุ๊บก็คือจะตายนั่นเองซึ่งก็สามารถนำไปเล่น combo กับคุณหนูอัจฉริยะก็ได้ก็ใช้เอฟเฟกต์อีกก็บวก 4,000 ไปครับผมเพราะยังไงเนี่ยเดี๋ยวจบ turn มันก็ตายอยู่แล้วก็จะตายซ้ำตายซากก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันตายทีเดียวก็บวกไปเยอะๆเลยเป็น 18,000 แล้วเนี่ย boost อีกโอ้โห 26,000 แล้วนะครับผมน่ากลัวจริงๆครับผมกับการเร่งพลังของ clan นี้ถึงเขาจะตายไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว unit ชุดใหม่ๆที่จะมาเสริมให้กับ Great Nature ก็จะมีลูกเล่นคือพอตายปุ๊บเราก็จะได้อะไรกลับคืนมานั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นพลังแห่งธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับผมกับ Great Nature ไม่ใช่สิต้องบอกว่าพลังแห่งสัตว์ป่าสิเพราะถ้าเกิดเป็นธรรมชาติมันจะเป็นอีก clan หนึ่งนะครับผมดังนั้นก็พี่ชินก็ขออภัยด้วยนะครับนี่คือเป็นพลังแห่งสัตว์ป่านั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบสัตว์ป่านะครับผมก็ไม่ต้องคิดมากนะครับผมว่าตอนนี้ยังอยากจะเล่นอยากรีบเล่นยังเลยใจเย็นๆนะครับผมไม่ต้องห่วงครับว่าคุณได้เล่น clan สัตว์ป่าแน่นอนนะครับผมเพียงต้องรออีกนิดนึงเพราะว่าการ์ดชุดนี้นั้นจะออกเต็มที่จริงๆคือประมาณซีซั่น2นะครับผมตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้เล่นแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามี unit ที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย อ้าวแล้วก็ผมสำหรับการรีวิว clan Great Nature นะครับผมก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่านี่เป็น clan สุดท้ายของ clan ของกล่องสีส้มแล้วคราวหน้าก็น่าจะเป็นกล่องอื่นแน่นอนนะครับผมจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวคงต้องขอให้ติดตามชมกันให้ดีละกันสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม